สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับช่องปฏิพัทธ์ออโต้นะครับวันนี้ผมมีรถมานำเสนอเป็นรถกระบะแค็ปตู้ทึบนะครับอ่าแล้วก็ทางร้านเรามีทั้ง D-Max REVO แล้วก็ Navara แล้วก็ Triton ก็มีนะครับก็วันนี้เอาตัวอย่างมาให้ชมก่อนเป็น REVO สองจุดสี่ ทั้งสองคันปีสิบเก้าทั้งคู่ไมล์น้อยๆทั้งคู่สิ่งที่เหมือนกันตู้ทึบทั้งสองคันได้ตู้ทึบไปเรียบร้อยครับใส่ให้เรียบร้อยใส่ให้ฟรีๆแล้วก็ล้อแม็กสี่ล้อเลยล้อแม็กสี่ล้อเลยสำหรับสายซิ่งหรือวิ่งเคโรงโครี่วิ่งแฟลตอ่าแบบนี้ครับช่วงนี้เขารับงานกันเยอะนะช่วงนี้ออนไลน์ค้าขายดีบอกเลยก็ดูนะครับคันนี้เป็นสีเทานะครับอีกคันหนึ่งเป็นเทาดำเมทัลลิกก็รถปีสิบเก้าทั้งคู่นะครับสวยๆก็ดูจากภายนอกแล้วกันผมให้ดูแบบเร็วๆเรียวๆเลยนะก็ดูนะครับดูล้อดูล้อนี่นะครับแม็กใหม่ย่างใหม่คันนี้ก็เช่นกันนี่ครับสวยๆส่วนคันนี้เป็น J พัดนะครับส่วนนี้ตัว J ก็ระบบไฟฟ้าเหมือนกันแตกต่างกันนิดหน่อยราคาก็ต่างกันนิดหน่อยแต่ใช้เงินออกรถไม่ถึงหมื่นนะครับอ่าใช้เงินออกรถผมบอกเลยไม่ถึงหมื่น หกพันก็ออกได้นะครับ หกพันเท่านั้น ก็ดูครับดูภายใน นี่นะครับสวยๆคันนี้ใหม่ สองหมื่นหกพันอ่า ระบบไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ นี่ครับเราสวยๆเลย อ่าแล้วก็ตู้เดี๋ยวไปดูตู้ใหม่ๆกัน ล้อหลังดูนะครับล้อหลังอ่า ผมจะไปแบบเร็วๆหน่อยนะครับ เร็วๆหน่อยแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปเต็มรีวิวให้อีกทีหนึ่ง แยกคันไปเลยนี่ครับตู้ ใหม่ของจริงแน่นอนครับ แล้วก็ดูคันนี้นะครับคันนี้ก็ตู้ใหม่ของจริงแน่นอนมีแถบสะท้อนแสงให้ด้วยสวยเลย เป็นรถปีสิบเก้าทั้งคู่นะครับย้ำเลยนะครับว่าปีสิบเก้าทั้งคู่ อ่า ส่วนคันนี้ไมล์เท่าไหร่เอ่ย นี่นะครับ หมื่นเจ็ดครับดูกันชัดๆเลย ดูครับ book service ทุกอย่างยังอยู่ อยู่ครบนะครับทุกอย่างอยู่ครบดูครับภายในสวยๆทั้งคู่เลย ก็ ราคาอยู่ที่ สี่แสนกลางๆราคาต่างกันนิดหน่อยนะครับสองคันเพราะเป็น J พัดคันหนึ่งแล้วก็ตัว J ไฟฟ้าคันหนึ่งนะครับ นี่ครับให้ดูครับโอ้โห ท้องฟ้าและรถสวยมากผมบอกเลย นี่นะครับก็ถ้าใครมองหาตู้ทึบวิ่งงานหรือใช้งานทั่วไปก็มาเถอะครับมาที่เราเราให้ตู้ให้ด้วย ซื้อรถแถมตู้ซื้อรถแถมตู้และถ้าซื้อรถไปตู้ไม่ได้ใช้ถอดขายสบายๆพี่ ได้ค่างวดเลยงวดหนึ่ง อ่า โอเคถ้าใครสนใจก็โทรมาเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ